พี่น้องชีวิตดารา
เตารีดเตารีด
ชีวิตดาราเบิ่งเนี่ย
เตารีด
พอดีมาแวะซักผ้า มาจอดปั๊มแวะซักผ้าก็เลยว่าเออเขาซักผ้าเพิ่นแล้วเขาก็สิเติมน้ำมันเพิ่นพร้อมเขาก็เลยว่าเขาก็สิมาแต่งหน้าพร้อมพี่น้องหันไปที่ว่าเราอยู่ที่ไหน เราอยู่นะเราอยู่ใกล้ทางด่วนนะมีรถไฟฟ้าแล้วนะเนี่ยรถไฟฟ้าอยู่ใกล้เราเองเลยเนี่ยเห็นไหม เออ แต่งหน้าพี่น้องชื่อศิลปินแต่งได้ทุกที่ มือนึงแต่ละมือเนี่ยบ่ได้อยู่บ้านเด้ บ่มีบ้านหนึ่งบ้านบ่มีอยู่อยู่แล้วสองกับรอนเลยอย่างสิพี่น้องนอนน้ำอันบัดน้ำบ้านน้ำโรงแรมน้ำอันนี้เอา หาขอเพิ่นนอนน้ำทางเอาพี่น้อง แล้วก็นอนทางรถเอา
ทิชชู่เปียก
ที่ศิลปะ
ไม่ปีน
ศิลปินเขายังไปนอนโรงแรมเด้อ
โอศิลปินเต
เขายังไปแต่งหน้าโรงแรมเด้อ
ที่ศิลปะศิลปินศิลปะ แต่งหน้าสิไปงานมื้อนี้มื้อนี้งานอันของอันไล่สุดแม่ตักกวาดกระโหนกฟ้าเบีย ฟ้าเบีย เสียปุ๊บมื้อแรกก็สิไป ลงเล่าแสงจันทร์ สุวรรณภูมิกทม มื้อนี้สองคิวพี่น้อง สู้ๆ
ดวนแห้ง
ตื่นเต้นไปขายทองกับตื่นเต้นเลยเดียวเมื่อนี้สิไปขายทองพี่น้อง เพื่อจะได้ซื้อกลับบ้านความเดือดสู อีหลี ไปทำหวังวันแล้วนะ
ยังมาคล่องเลยบัด
ไม่ได้ใส่ทองนานนะ ตะกี้เด้
นี่ใส่อันนี่ไงอยู่
ตะกี้อัน
น้ำยาหนก่
นี บอกว่าว่าอบัง เดี๋ยวเราจะเราจะมาเปลี่ยนลุคกันที่ปั๊มน้ำมันนะฮะวันนี้เราอยู่ที่ปั๊มเขียวนะฮะหรือ
ปั๊มเชล
ปั๊มเหลืองบอก
ปั๊ม
เหลือง
ปั๊มเหลืองแล้วกัน
เหลือง
เอาเป็นสีเอา
แต่งแต่งหน้าด้วยบัด